ยำบ่จ้าถุงละ30 บาทจ้า
สาวน้อยที่ทำทุกอย่างเพื่อคนที่รัก
แล้วก็อยากเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเอง อยากให้แม่กับน้องสบายทั้งสองค่ะบ่ต้องมาลำบากคือตอนนี้
และเสียงที่ทำให้เธอมีน้ำตา
ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำที่ชื่อน้องแก้ม
สิ่งที่สำคัญที่สุดของหล้าก็คือแม่กับน้องจ้ะ เวลาเห็นแม่ร้องไห้ก็รู้สึกเสียใจค่ะ อยากจะช่วยแม่ อยากจะเลี้ยงดูแม่มากกว่านี้จ้ะ บ้านหล้าอยู่กันสามคนจ้ะ มีหล้า มีแม่ แล้วก็น้องจ้ะ พ่อแยกทางกับแม่ตั้งแต่น้อยน้อยแล้วจ้า ชีวิตก็ลำบากจ้า เพราะว่าพ่อก็ทิ้งไปตั้งแต่น้อยน้อยแล้ว หล้ากับแม่ก็ต้องดิ้นรนพากันช่วยกันหาจ้า แม่ก็ขายยำนำตลาดนัดจ้า จันทร์ถึงอาทิตย์ก็สับเวียนกันอยู่จ้ะ แต่ห่าลางเทื่อฝนตกแม่ก็สิได้ไปรับจ้างขายของ ต่างจังหวัดจ้า ห่าลางเทื่อก็แม่ก็ รับจ้างก่อสร้างนำอยู่บ้านจ้ะ แม่ก็พยายามเฮ็ดทุกอย่างจ้ะ งานหนักงานเบาก็เพื่อสิเอาเงินมาเลี้ยงหล้ากับน้องจ้ะ
เหนื่อยจ้ะ บ่เคยท้อจ้ะเหนื่อยแต่บ่ท้อ เฮ็ดหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่ให้ดีที่สุดจ้ะ เพื่อลูก เพื่ออนาคตของลูกจ้ะ บ่อยากให้ลูกเครียดบ่อยากให้ลูกกดดันคือว่าลูกยังน้อยอยู่แล้วอีกอย่างน่ะแต่ละมื้อที่ลูกเฮ็ด ช่วยน่ะ ก็หนักพอแรงแล้วบางเที่ยเราเห็นลูกคนอื่นแล่นเล่นจัก สนุกสนานแต่ลูกเราบ่ได้ไปบางเที่ยเราก็ รู้สึกว่า ลูกเราคือบ่อยู่ในวัยเด็ก
ช่วยจ้ะ หล้าก็ช่วยเฮ็ดเวียกบ้าน แล้วก็ช่วยขายของ แล้วก็ร้องเพลงเปิดหมวกจ้า ยำบ่จ้าถุงละ30 บาทจ้า มียำรวมมิตร ยำเล็บมือนาง ยำปลาหมึก ยำหน้ากากหมูจ้า
เงินที่น้องร้องเพลงแต่ละมื้อ น้องสิเอาให้แม่เบิดเลยจ้ะเพื่อเป็นการใช้จ่ายในครอบครัวคือ ให้น้องก้าวกับน้องแก้มไปโรงเรียน เห็นลูกร้องเพลงเหนื่อยตากแดดทุกมื้อถามว่าคนเป็นแม่เป็นจั่งใดคนเป็นแม่ก็ เสียใจอยู่จ้ะแต่ว่าก็ภูมิใจในตัวลูกว่าลูกมีความขยันอดทนเข้มแข็ง
อนาคตหล้าก็ จะเป็น หล้าก็อยากเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเอง อยากให้แม่กับน้องสบายทั้งสองค่ะ บ่ต้องมาลำบากคือตอนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หล้าชื่อเด็กหญิงนิภาพร แสนคำ ชื่อเล่นชื่อน้องแก้ม อายุ 11 ปี มาจากจังหวัดหนองคายจ้า
โอ้ยเสียงหวานดีแท้นะจ๊ะ ร้านยำของแม่ชื่อร้านอะไร โปรโมทร้านหน่อยลูก
ร้าน K&K แก้มก้าวค่ะ ขายนำตลาดนัดจ้า
อ๋อ
ครับ
มีตลาดนัดที่ไหนก็จะไปเปิดอย่างนั้น
แม่นจ้า
เมนู
ชื่อ
มียำรวมมิตร ยำหน้ากากหมู ยำปลาหมึก แล้วก็ยำเล็บมือนางจ้า
โอเค อะไรแซ่บสุด
แซ่บทุกอย่างเลยจ้า
นี่
นี่
เด็ดมาก แล้วเห็นเราเปิดหมวกร้องเพลงด้วยเนี่ยลูก หนูร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณอนุบาล2จ้า
โอ้โห เจอเร็วเหลือเกิน
เดี๋ยว เราเวลาไปเปิดเราร้องอย่างเดียวเลยหรือเป็นยังไงเป็นคาราโอเกะหรือยังไง
แรกๆตอนเริ่มร้องใหม่ๆก็ร้องนำเพิ่นจ้า เพราะว่ายังร้องบ่ค่อยถูกจ้า
อ๋อ ใครเป็นคนไปเห็นแววว่าเรามีเสียงเพราะคะลูก
ก็น้อยๆมักร้องเพลงค่ะน้าก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงนำกันจ้า แล้วแม่ก็เป็นหนี้พอดีช่วงนั้นโควิดมาก็เลยอยากลองจักเทื่อหนึ่งค่ะ
ขอฟังเสียงแบบสดๆหน่อยได้ไหม
สักหน่อยสักหน่อย
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ลองดูครับ
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุ
โอ้โห
ณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน
นั่นนะ
หักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ
โอ้ยเห็นใจมากเห็นใจเลย
ปรบมือสิครับปรบมือเล
เอาไปเลย
ยโอ้โห
เสียงหวานเหลือเกิน
ครับ
แล้วเปิดหมวกที่ว่าเนี่ยเปิดหมวกทุกวันไหมครับ
ทุกมื้อเลยจ้ะ
เหรอ
เหรอ
แม่นจ้ะ
เอา
แล้วตอนนี้หนูมีไอดอลไหมคะลูก
มีจ้ะ
ใครคะ
เอื้อยอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงจ้ะ
พี่อุ๋งอิ๋งที่เคยมาเซอร์ไพรส์น้องโซเฟีย
อ๋อ
จำได้ไหมของเราเนี่ยดูไหมได้ดูอันนั้นไหมลูก
เบิ่งจ้ะ
เป็นไง
ก็ แบบอยากเจอบ้างจ้ะ
เอ๊ะ
เคยคิดไหมตอนที่ดูอะว่าเอ๊ะเป็นเราบ้างไหมที่จะมาแล้วพี่มาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้เคยคิดไหม
ก็เคยอยู่จ้ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูกนะว่าพี่เขาติดคิวหรือเปล่านะคะ
ไม่รู้
แล้วความฝันวันนี้ที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
หล้าอยากได้ลำโพงกับไมค์เคลื่อนที่จ้ะ
อ๋
ตาม
อืม
ยามเปิดหมวก
งานเปิดหมวก
จะได้ไปเปิดหมวกมันจะได้เสียงแจ๋วๆไป
แม่นจ้ะ
อ่า
เลยนะลูกนะ พร้อมไหมคะ
พร้อมจ้า
ค่ะพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีลูก
จ้า
สวัสดีครับดีใจที่แก้มมารายการนะครับ
สวัสดีจ้า ค่ะ
ท่านผู้การครับนี่มีโอกาสเกือบเจอพี่อุ๋งอิ๋งนะมีวันหนึ่งใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ไปแถวบ้านแล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นลูก
แล้วต้องไปงานอีกงานหนึ่งค่ะก็เลยบ่ได้เบิ่งค่ะ
โธ
นะมี่โอกาสใกล้ชิดสุดในช่วงเวลานั้นนะครับมีข่าวดีลูกวันนี้ทีมงานติดต่อไปที่พี่อุ๋งอิ๋งแล้วพี่อุ๋งอิ๋งวันนี้
จ้า
ช่วงเวลานี้เขามีคิว
เอา
สบายใจได้จะได้ไม่ต้องตื่นเต้น คิวชนโบ๊ะเลย
โบ๊ะเลยเหรอ
คิวชนโบ๊ะเลยนะลูกนะวันนี้เราให้กรรมการลุ้นดีกว่า
ครับ
จากเมนูที่เขา
อุ๊ย
ทำได้หลายเมนูแต่ว่าเน้นไปที่ยำไหมลูก
อุ้ยยำเหรอ
แม่นจ้ะ
เอาขึ้นมาให้กรรมการดูเนาะให้กรรมการเลือกเลยทีมงานครับมาเลยครับ
จ้า
น้ำยาโอ
อ๋อไปเสียบไม้
้ยเป็นไม้ไม้
อ๋อ
อ๋อยำแล้วก็เสียบไม้แล้วก็เลือก
ใช่ครับ
แล้วก็
แม่นจ้ะ
เอาอันไหนก็ได้
เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แหละเสียบไม้แล้วก็เลือกเอา
อ๋อเหรอ
กรรมการครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวท่านชอบอยากจะรับประทานอะไรท่านหยิบวางหยิบวาง
อืม
กี่ไม้ตามใจสะดวกเลยอันเนี้ยอย่างไม้เนี่ยลูก ไม้นี้กี่บาท
5 บาทจ้ะ
นี่ 5 บาทนะ
อุ้ยราคาย่อมยาว
5 บาทจ้ะ
หมูยอ หมูยอ5 บาท
5 บาท
นี่นะ
ท่านผู้การครับเดี๋ยวท่านเตรียมตัวออกมาเลือกได้เลย
ครับ
อุ้ย
อยากได้อะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวหนูยำไม่ใช่ไหมลูก
แม่นจ้ะ
เปิดโอกาสให้กรรมการเลือกกินกันได้เต็มที่ แบบนี้แปลกๆนะครับเนี่ย แต่จะเป็นยังไงต้องไปชมกันต่อเลยครับ
คุณใจดีเกินไปผมไม่ค่อยไว้วางใจ
เฮ้ยระแวง
กินไม่ต้องยำอะไรอย่างงี้ป่ะ
ท่านผู้การกำลังกังวลอยู่ว่า ทำไมวันนี้ถึงได้รับประทานง่ายๆโดยไม่มีอุปสรรคใดๆใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ท่านคิดถูกแล้วครับ มีเงื่อนไขบางอย่าง
อย่าบอกนะถ้าใครแพ้กินสดๆแบบนี้ไม่
นี่ไง
โอ้ย
ยำไม่เอานะ
ไม่ได้นะ
ใครแพ้เนี่ยแม้แต่สดๆก็ไม่ได้กินครับ
โอ้โห
น้องแก้มลูก
จ้ะ
เกรดเฉลี่ยเทอมล่าสุดบอกกรรมการได้เท่าไหร่
3.8 จ้ะ
โอ้ เรียนก็ดี
เราจะท้าทายในเรื่องราวความรู้ที่น้องแก้มมีด้วยท้าหนูและท้ากรรมการด้วย
โอ้โห
เราไปอยู่ข้างลุงป๋องนะลุงนะไปลูก
อันนี้เรามา
ทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์ครับขอแท่นแล้วก็ขอกระดานให้กรรมการ เรื่องของแก้มเนี่ยหนูต้องตอบให้ถูกนะลูกนี่คือโจทย์ของหนูนะและหนูต้องตอบให้ถูกภายในเวลา20
จ้ะ จ้ะ
วินาทีส่วนกรรมการเนี่ยถ้าท่านตอบถูกก็ไม่มีปัญหาอะไรครับตอบไม่ถูกเนี่ยเราจะหยิบที่ท่านเลือกออกไป
โอ้ย
ทีนี้
นี่
ครับ
ถุงละ30 บาทซื้อได้ไหม
ซื้อได้แต่ครูก็จะไม่
จบไปเลย
สนุกไม่ภูมิใจ
ออกทีละกี่อันครับ
ออก
ใครมีน้อยเราหยิบน้อยใครมีมากเราหยิบมาก
โอ้โห
ของพี่อย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับ พี่ผมหิวครับ บอกเลยว่าพี่ผมหิว
ผมเอามาที่ผมชอบเลย
โอเคเนี่ย
เออ
แก้มพร้อมไหมลูก
พร้อมจ้ะ
ท่านผู้การครับสนุกไปด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
สนุกไปด้วยกันทีมงานครับโจทย์มาครับ
จ้า
ตัวเลือกมีหมวดภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์ภาษาไทยสังคมศึกษาและคณิตศาสตร์ครับ ทีมงานครับสุ่มหมวดเลยครับ
อังกฤษ
สังคมศาสตร์
อังกฤษ
โอ้โห
โอ้โห
วิทยาศาสตร์ครับ
ผมตกวิชานี้
พี่ครับวิทยาศาสตร์ในวัยของน้องเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่ได้
ไม่ยาก
ยากเกินไปครับเป็นความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
ไม่ยาก
แก้มลูกเดี๋ยวจะมีโจทย์ให้หนูอ่านก่อน
จ้ะ
แล้วพอตัวเลือกขึ้นมาปั๊บจะมีเวลา20 นาทีให้เริ่มคิดโจทย์นี้นะกรรมการก็เช่นกันนะครับ
จ้ะ
ครับ
ทีมงานครับขอโจทย์วิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์
สัตว์ในข้อใดใช้วิธีระบายความร้อนด้วยการเลียอุ้งเท้า
เอ้ย
เดี๋ยวเรามีตัวเลือกให้นะครับพี่ป๋องรู้เลยนะเดี๋ยวเรามีตัวเลือกให้
รู้ละ
โอ้ย
ครับทีมงานครับตัวเลือกมาครับ
ต้องมีแมวแน่เลย
พี่ป๋องพูดเรื่องแมวเนาะ
นี่
จับเวลาครับ ตอบได้แล้วลูกเขียนเลยลูก กรรมการเขียนต่อเลยครับ
ข้อสี่ค่ะ
หนูอย่าพูดหนูอย่าพูดลูกหนูอย่าพูด
ใจตรงกันใจตรงกันใจตรงกันแน่เลยใจตรงกัน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ใจตรงกันใจตรงกัน
ถือว่าเรา
ใจตรงกันกับพี่เลย
พลาดไม่เป็นไรลูกเราพลาดลูกเราพลาดไม่เป็นไรเรา
ใจคิดอย่างนั้นเลย
ป๋องอย่าว่าแต่คุณเลยผมก็เห็นมีคนใจตรงกันเหมือนกันเลย
พลาด
จะเป็นแมวกระต่ายงูได้ไหม จะไปเป็น แมวสุนัขวัวได้ไงเคยเห็นวัวเลียวเท้าเหรอ
กรรมการผมไม่ทราบว่าตอบอะไรกันนะครับตอบยกพร้อมกันนะครับ1
ครับ
2ยกครับ
เวลาที่เราตอบถูกด้วยตัวของเรานี่มันก็ มันเสียหายไปแล้วอะ
พี่อธิบายครับพี่เลือกข้อ4เพราะอะไรครับ
ก็ผมอะแมวเราเห็นประจำว่าแมวเวลาที่เขาชอบแบบว่าเลียอุ้งเท้าอะ
ใช้คำว่าได้ยินเถอะ ใช้คำว่าได้ยิน
ผมก็เห็นอยู่กระต่ายก็เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่เขาเห็นอยู่แล้ว
จิงโจ้
จิงโจ้มันจะเลียถึงยังไงพี่มันจะยกขึ้นมายังไงอ่ะ
ว่ามันใกล้ไง
ผมเคยไปที่ออสเตรเลียแล้วเคยไปสวนสัตว์ที่นั่นแล้วเห็นจิงโจ้มันเลียได้จริงๆ
อ๋อพี่เห็นเลย
เห็นกับตา
พี่ตอบข้อ4นะ
ผมตอบข้อ 4 ผมไม่ได้ยินอะไรจากน้องนะ
ตอบข้อ 4 นะ ไม่ได้ยินทำไมหนูตอบข้อ4ลูก
ข้อสี่ก็คือแมวก็จะระบายความร้อนในการเลี้ยงอุ้งเท้าอยู่แล้วค่ะกระต่ายกับจิงโจ้หนูมั่นใจกระต่ายมากค่ะแต่ว่าจิงโจ้หนูก็ไม่เคยเห็นค่ะแต่ข้ออื่นดูแล้ววัวก็น่าจะเลียไม่ได้ค่ะ
เขาตัดช้อย
ใช
แล้วงูอ่ะ
่
แล้วงูลูกทำไม
งู
งูไม่มีเท้า
เอาเท้ามาจากตรงไหนใช่ไหม
งูไม่มีเท้า
ทดสอบ
ทุกท่านตอบ4
ค่ะ
อยู่ด้วยตัวเอง
ทีมงานครับทุกคนตอบ4ใช่4ไหมครับ
ต้องสี่อยู่แล้วอ่ะ
สี่ชัวร์
ข้อ4ถูกต้องครับ
จบไปเลยไหมจบไปเลยนะ
ข้อแรก
จบไปเลยยำไปเลยนะ
ผ่านไปแล้ว ถือว่าอุ่นเครื่องถือว่าอุ่น
อ๋อ
เลือกชิ้นลงไปเลยได้ไหม
เครื่อง อุ่นเครื่องข้อต่อไปครับทีมงานครับสุ่มโจทย์ครับ
ผมขอเลข ป่ะ
สังคมศึกษา
นั่น
นั่นไง
โอ้โห
คณิตศาสตร์ครับ ขอ โจทย์วิชาคณิตศาสตร์ครับ ร้านยำแห่งหนึ่งมีโปรโมชั่นลดราคา 10% เมื่อลูกค้าสั่งครบ500 บาทซึ่งลูกค้าสั่งยำไป600 บาทต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทครับมาครับ
เอ้าปากกา
จับเวลาครับ
โทษปากกาหล่นครับ ปากกาหล่นปากกาหล่น ปากกาหล่น ปากกาหล่นปากกาโทษปากกาหล่น
ไปลูกคิด
กลับมาได้แล้ว
ปากกามันหล่นจริงพี่ซุปโทษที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 
ตอบ
ผมปากกาหล่นโทษที ผมปากกาหล่น
ไป ไม่ได้ พี่รบกวนน้องผม เอาใหม่พร้อมจับเวลาใหม่พร้อมไปครับ
ปิดทั้งห้องฉันทำไม่
ครูไม่มีใครลอกเลย
ล็อกเพื่อนล็อกเพื่อน
540ค่ะ
เดี๋ยว ครูซุปครูซุป คุณครูครับผมก็จะเขียน540
อ้าว ฉันก็ผิดเหรอเนี่ย ฉันผิดด้วย
สองเหมือนกันเลย
ฉันผิดด้วย
ครูผมจะเขียน540ครู
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่ลูกเราเป็นเด็กดีเราไม่ได้ คือแต่เขาดีใจอ่ะเขากินให้เขาตอบเลย
พี่อุตส่าห์ลงหยิบปากกาก็แล้ว
เดี๋ยว540ได้มายังไง ถ้าจะตอบข้อนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ข้อ2ทั้งคู่เลย
คือตอนแรกอะ ผมคิดได้650
เดี๋ยวนะ
ไปยังไงก่อน เห็นอยู่ตรงนี้
แล้วมันไม่มีตัวเลือก
ไม่มี
ไม่ใช่ผมก็เลยเอาใกล้สุดก็คือ560
ทุเรศ
เดี๋ยวลองฟังวิธีคิดน้องนะ
ของง้อนึกว่า
ของครูคิดยังไงครับ
ทุก500ลด10
ทุก500ลด10
ก็นึกว่า500ลด10ก็เหลือ450แล้วก็จ่ายเพิ่มอีก100ก็เป็น 550ไง
ทุก 500อ๋อ
ส่วนผมไม่ได้คิดครับผมรอลอก
เขารู้กันทั้งประเทศอันนั้น
รู้เลย
หนูคิดยังไงลูก
ล่ะก็เอาอัน 10% ที่ว่าส่วนลดจ้ะมา
4% หาร
จ้ะ
ส่วน100บัดทีนี้ก็คูณกับอันที่ลูกค้าสั่ง600จ้ะ
จ้ะ จ้ะ
600แล้วล่ะก็เอา0ตัด
จ้ะ
0แล้วมันก็เหลือ10กับ6ค่ะก็คูณกัน10คูณ
60
ก็สิได้60จ้ะ
60นะ
ล่ะก็เอา600มาจ้ะแล้วก็ลบกันกับ60จ้ะ0 ลบ0ก็ได้0จ้ะ
จ้ะ
อ๋อ
อัน0ลบ6บ่ได้เฮาก็ยืมมา1 ตัวจ้ะ
ก็ 10% ของ60
จริงๆง่ายๆเลยครับ
ก็เป็น 4
จริง
คือง่ายๆคือ ถ้าซื้อถึง500บาทเนี่ยลด 10% ถ้า500 บาทลด10ก็คือเหลือ
ใช
450เนี่ยทีนี้ซื้อ600บาทลด10ก็ลดไป 60 บาท
่ ก็ 60 บาท
เอออันนี้
500ก็ 600บาทลด60ก็เหลือ540 แต่ทีนี้นี่คือในสิ่งที่เราเข้าใจนะ
เนี่ยผม คิดอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เฉลยใช่หรือเปล่าทีมงานครับขอเฉลยก่อน
นี่ไง
เฉลยคือ540บาทครับ
เราคิดเยอะไปหน่อย
ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันมีความชุลมุนพอ
คิดเยอะไปหน่อย
วุ่นวายอยู่
สมควรเพราะว่ามี 2ท่านตอบไม่ตรง
ค่ะ
อ่า
มี1ท่านได้ประโยชน์
ช่อโกง
ไม่เชิงฉ้อโกงเอาใช้คำว่าไม่ตรงไปตรงมา ผมถามนี่ดีกว่าฐานะที่เขาคิดมาแบบตรงไปตรงมาตลอดอีล่าเอ้ย อันเนี้ยเราควรจะเอาออกครึ่งหนึ่งหรือว่าถือว่าเกมเป็นโมฆะกรรมการ
จ้า
โมฆะไปลูก
กินเต็มๆ
บ่เป็นหยังจะกินเลยจ้ะ
โอ้นี่เขาใจดี
ยิบตืมยิบตืมก็ได้จ้ะยิบตืมก็ได้
หยิบเพิ่มก็ได้
หยิบเพิ่มก็ได้เอา
โอ้ใจดี
เอาตามน้องบอกครับเอาตามนี้นะครับ
โอ้ใจดีจังเลย
เฮ้ย
อ้าวทำยำให้กรรมการครับไปลูกไป
ของพี่หอยแซ่บๆเลยได้ครับ
โอ้สีสันน่ารับประทานมาก
จัดเลยนะฮะ
เชิญเลยครับ
ขอผักด้วยขอผัก
เป็นไงคุณน้ำยำ
แซ่บ
ด้วย
แซ่บอีหลี
โอ้ยน้ำลายไหล
น้ำยำถึงมาก
น้ำยำดีมาก
ยำฝีมือของน้องแก้ม
แซ่บแซ่บครับ
แซ่บบักคัก
ขอบคุณจ้า
เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับของน้องแก้มทีมงานพี่ซุปขออุปกรณ์ครับ
ครับ
เชิญครับ
จะไม่ได้ฟังเพลงได้ยังไง
แก้มตรงกลางเวทีเลยลูก ท่านกรรมการครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวน้องแก้มของเราจะร้องเพลงของศิลปินขวัญใจของเขาพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับเพลงที่มีชื่อว่า
น้ำตาอีหล่าน้อยจ้า
บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือกะใจ อ่อนล้าถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยังลังเทือกะใจ บ่ดีใครแน่แต่มี FC พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลาลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตาคิดเห็นแต่หน้าผู้พา สร้างก่อแม่นอ ยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง เด็กหญิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำที่ชื่อน้องแก้ม นักร้อง
โทษครับ backing track มีปัญหาครับ โทษครับ ขอโทษครับ
ท่านผู้ชมครับที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดของทีมงานแต่เป็นแผนการที่เราตั้งใจเตรียมไว้เพื่อเซอร์ไพรส์น้องแก้มและคณะกรรมการของเราแต่จะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรรับรองว่าทุกคนต้องประทับใจแน่นอนครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้าถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจ บ่ดีใครแน่แต่มี FC พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตาคิดเห็นแต่หน้าผู้พา สร้างก่อแม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง เด็กหญิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำที่ชื่อน้องแก้ม นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นจากปากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งดีให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัย11 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสง ตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า
โอ้สุดยอดสุดยอด
พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและน้องแก้มครับ อุ๋งอิ๋งขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ต้องอธิบายก่อน วันนี้คิวหนูทีมงานโทรไปบอกหนูติดคิว
แมนค่ะ
แล้วหนูติดคิวจริงหรือเปล่าลูก
ติดค่ะ
ติดคิวอะไรลูก
ซุปเปอร์เทนจิ๋วค่ะ
ซุปเปอร์เทนจิ๋ว
คือพี่เขาติดคิวลูกพี่ทีมงานโทรไป confirm บอกว่าวันนี้รับคิวไม่ได้แล้วเพราะติดคิวรายการซูเปอร์เทน
ชอบจังเลย ชอบซุปเปอร์เทนจิ๋ว
ต้องมาเซอร์ไพรส์ให้น้องแก้ม ทีมงานเปลี่ยนบทเพลงคือจริงๆต้องอุ๋งอิ๋ง
แม่นค่ะ
อุ๋งอิ๋งคนนี้ก็เป็นเด็กหญิงคนนี้ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ดีใจจ้ะ อยากถ่ายรูปนำจ้ะ
อยาก
เดี๋ยวได้ถ่ายแน่ลูกเอ้ย
ถ่ายรูปนะ
ลูกเอ้ยตอนนี้ยิ่งกว่ารูปอีกครับนี่ภาพเคลื่อนไหวเลยลูกสักกอดหนึ่งลูกสักกอดไหม
อยากถ่ายรูปด้วย
อยากถ่ายรูป
โอ้
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้กับพี่อุ๋งอิ๋งรู้สึกรักขนาดนี้เพราะอะไรลูกบอกพี่อุ๋งอิ๋งหน่อย
เพราะพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นกตัญญูจ้ะเฮ็ดบ้านให้แม่อยู่ได้เลี้ยงแม่ได้จ้ะ
เขารักในสิ่งที่พี่อุ๋งอิ๋งทำเขาไม่ได้รักแค่ผลงานฝีมือแต่รักในความเป็นตัวตนพี่อุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็อย่างที่หนูรู้สึกกับพี่อุ๋งอิ๋งนะลูกแฟนๆคลับก็รู้สึกกับพี่อุ๋งอิ๋งแบบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่การมาเซอร์ไพรส์เท่านั้นนะลูกพี่อุ๋งอิ๋งมีบางอย่างมามอบให้หนูด้วยหนูมายืนตรงนี้ก่อนลูก หันหลังก่อนหันหลังก่อนทีมงานครับขอของขวัญเซอร์ไพรส์จากพี่อุ๋งอิ๋งครับ
ดีใจอ่ะ
เขาชอบอ่ะ
นี่พี่อุ๋งอิ๋งตั้งใจเลยนะ
โอ้ย
พี่อุ๋งอิ๋งตั้งใจเลย
น่ารักอ่ะ
เชิญได้เลยลูกหันไปมองพี่อุ๋งอิ๋งครับไปหาพี่อุ๋งอิ๋งเลยลูก
โอ้
มีชื่อไหมพี่อุ๋งอิ๋ง
หนูให้น้องตังดีกว่า
ให้น้องตั้งเองเลยจะตั้งตอนนี้เลยหรือว่าจะกลับไปตั้งที่บ้านลูก
เพราะว่า
ตั้งยามนี้เลยจ้ะ
ตั้งยามนี้เลยตั้งชื่อว่า
ชื่อว่าเอื้อยอุ๋งอิ๋งค่ะ
เอ้ยอุ๋งอิ๋งจะกอดทุกคืน
โอ้โห
ตั้งชื่อนี้เพราะอะไรลูก
เพราะว่ามีเอื้อยเพิ่นเป็นไอดอลแล้วเพิ่นก็มาให้ค่ะเพิ่นให้ตุ๊กตาก็ตั้งชื่อเลาโลดจ้ะ
<laughs> ให้พรให้กำลังใจน้องหน่อยครับ
อันเอื้อยก็อยากให้อีหล่าตั้งใจแล้วก็อดทนเอาเด้อ
ค่ะ
สู้ๆหนูเชื่อว่าถ้ามื้อนี้บ่แม่นมื้อของน้อง มันก็ต้องมีมื้อของหนูในมื้อนั้นเอื้อยเชื่อว่าอีหล่าต้องเฮ็ดมันให้ได้ล่ะมื้อหนึ่ง
จ้ะ
<laughs> กำลังใจค่ะ
ศิลปินขวัญใจที่ครองใจคนทั้งประเทศนะครับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งขอบคุณนะลูกขอบคุณมากขอบคุณมากฟังคำแนะนำจากกรรมการลูก
ครู ตื้นตันแทนเลย คนเก่งกับคนดีอ่ะมันจะมีพลังแบบนี้ วันหนึ่งข้างหน้าหนูก็จะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ดีเพื่อส่งพลังให้กับเด็กรุ่นต่อไปตั้งใจฝึกซ้อมนะเสียงหนูเพราะอยู่แล้วลูกเป็นกำลังใจให้ค่ะลูก
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาน้องแก้มมารายการซูเปอร์เทนนะครับอยากได้ไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงเคลื่อนที่ครับนี่คือความฝันของน้องแก้มครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่าน
ผ่านครับ
น้องแก้มลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความน่ารักของหนูความสามารถของหนูรวมทั้งความฝันให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในลูกมากนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ King Power อยากส่งกำลังใจให้กับน้องแก้มด้วยการมอบสิ่งนี้ให้ลูกครับหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ทีมงานครับขอความฝันให้น้องแก้มจากผู้ใหญ่ King Power ครับ น้องแก้มลูกหันมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
มาดูใกล้ๆลูก นี่คือไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงเคลื่อนที่นะลูก ตรงนี้มอบให้กับลูกแล้วก็มีทุนการศึกษาให้หนูด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากผู้ใหญ่ King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
และตรงนี้ลูกมีสิ่งที่พิเศษมากนี่คือเหรียญของ Super 10 เราตั้งใจทำขึ้นเพื่อมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กดีเด็กกตัญญูเด็กคนนี้มีเสียงที่ไพเราะมากยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นและความฝันที่ชัดเจนซูเปอร์เทนขอเป็นกำลังใจให้น้องแก้มก้าวสู่จุดนั้นด้วยความรักและความสุขในทุกๆวันนะลูกเหรียญนี้เป็นของลูกครับ
ขอบคุณค่ะ
แก้มลูกในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จพี่ซุปเชื่อว่าหนูรู้สึกพิเศษมากกับตัวเองอยากจะพูดอะไรกับแม่เชิญได้เลยครับ
แม่มื้อนี้หล้าก็เฮ็ดได้แล้วเด้อ หล้าเชื่อว่าอนาคตหล้าสิเฮ็ดให้แม่อยู่แบบสบายเด้อจ้า หล้ารักแม่เด้อจ้า
ท่านผู้ชมครับถ้าในอนาคตเห็นเด็กคนหนึ่งพาเอาลำโพงตัวนี้ไปกับไมค์คู่นี้นะครับฝากท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาน้องของเราด้วยนะครับน้องแก้มจากซูเปอร์เทนขอบคุณมากลูก โชคดีนะลูกนะ หนูถือตุ๊กตาลูกที่ตุ๊กเขียนให้
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายลูกเดี๋ยวคอยติดตามผลงาน
ไปลูกไป
เดี๋ยวคอยติดตามนะลูกนะ
นะ
เราฟังผลงานเลย
ท่านกรรมการครับคือซูเปอร์เทนตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ แต่เรื่องราวจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าพี่อุ๋งอิ๋ง
ใช่
แล้วก็ค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ช่วยเพราะนี่คือความสุขที่สุดในชีวิตของเด็กคนนี้ใน
จริง
ใช
วัยนี้ครับเขาอยากอยู่ใกล้ๆพี่อุ๋งอิ๋งและพี่อุ๋งอิ๋งก็มานะครับ
่ มาน่ารักมาก
มาเตรียมตัวมารอแล้วคิวเขาโอ้โหคิวเขาแน่นมากแต่เขาก็แบ่งเวลาให้เพราะเขารู้ว่าการมาครั้งนี้มันจะส่งพลังถึงเด็กคนหนึ่งและไปถึงเด็กอีกหลายคนทั่วประเทศต้องขอบคุณพ่อโจด้วยนะครับขอบคุณค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณมากๆเลยครับ
เด็กอีกหลายๆคน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทื่อได้นั่งดีให้ ลังเทื่อได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัย11 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสงตะเวนจ้า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ